นี่ครับเป็นกำแพงหิน เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ ก็ดูมีการร่องรอยการเอาอะไรมาตัดด้วย โอ้ดูนะ เหมือนมีอะไรตัดนะเครื่องตัด เห็นไหมครับข้างบนก็ สร้างเป็นชั้นๆแมงวีเยอะ นะครับอันนี้ก็สูงมาอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมครับ อืม แมงวีตอมตา เบลอ โอ้ อืมเนาะ
ปีนได้ไหม
ปีนได้ปะ
ได้
ได้เนาะ
<laughs> ปีนให้เพิ่ง
ปีนให้เบิ้งเนาะ
โอ้ งามสวยสวย
ปีนให้เบิ้ง ปีนให้เบิ้ง นะครับมันจะมีทางนี้อีกเดี๋ยวผมดูก่อน ปีนให้เบิ้งเนาะ ขอไปเบิ้งใกล้ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นทางเดินได้ครับ ตรงนู้นมีถึงเจ็ดแปดชั้นเลยเนาะ โอ้ยข้างล่างนี่ก็เป็นกำแพงเนาะ แม่นปะ
อืม
หรือว่าเป็นชั้นหิน
กำแพง
มันกำแพงชั้นล่างเหรอ
อืม
นี่ก็เป็นกำแพงครับแนวเหมือนตัดได้นะหินตัด
หินนี่ตัดได้เลย
อืมใช้ได้ตัด
หินปูนหินปูน
เออเนี่ยเนี่ยนะเหมือนรอยตัดเนาะ
เหมือนหินทราย
อืมเหมือนหินทรายเนาะ ให้เบิ้งหน่อยเนาะ
เดินเดินเดินเร็วเร็วเร็ว
ได้เดี๋ยวขอขอเบิ้งตรงนี้หน่อย โอ้สูงแล้วเนี่ย มีค่าศึกมาปีนี้คงลำบากเนาะกว่าจะปีนได้นะชั้นแรกก็ลำบากนะโดด ชั้นสอง โอ้ยนี่นอนเยอะมากเลยครับ อุ้ย เยอะเนาะ ถักแด้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมใหญ่ขาตั้งกล้องแป๊บ โอเคเดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นต่อครับ อืมโอ้โหนี่เยอะนะ หนอน
บง
บงบงบง